เอฟเฟกต์กีตาร์นะครับจากแบรนด์ Warm Audio นะครับรุ่น Jet Phaser นั่นเองนะครับ เล่นผิดนะครับโทษที สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Pro Review อีกแล้วนะครับผมกับผมโอ Millionhead นะครับและวันนี้นะครับผมมีสินค้ามารีวิวหนึ่งตัวนะครับตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับจากแบรนด์ Warm Audio นะครับรุ่น Jet Phaser นั่นเองนะครับเจ้าตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับจะมีกล่องหน้าตาอย่างนี้ นี่ครับตัวกล่อง ภายในกล่องนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์มาให้หนึ่งก้อนนะครับรุ่น Jet Phaser นะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับมีคู่มือการใช้งานแล้วก็มีสติกเกอร์ครับเอาไว้ติดสวยๆมาให้หนึ่งชิ้นนะครับอ่ะภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเขานะครับแล้วก็ฟังก์ชันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เลยนะครับเริ่มจากปุ่มแรกนะครับปุ่มนี้นะครับจะเป็นสวิตช์นะครับปรับเป็นอะแดปเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ได้นะครับตัวนี้นะครับจะใช้ได้สองระบบนะครับระบบแรกจะเป็นอะแดปเตอร์สิบแปดโวลต์นะครับ ระบบที่สองนะครับจะเป็นแบตเตอรี่นะครับก็คือใช้ถ่านเก้าโวลต์ทั้งหมดสองก้อนนั่นเองนะครับถัดมานะครับจะเป็น Jet Level นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับเลเวลดังเบานะครับเราสามารถหมุนปรับความดังความเบาได้ตรงนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นโหมดนะครับโหมดตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดหกโหมดนะครับโดยแบ่งเป็นสอง part นะครับ part แรกนะครับจะเป็นโหมด Jet นะครับโหมด Jet นะครับจะมีทั้งหมดสี่โหมดนะครับผมเราสามารถปรับได้เลยตรงนี้จะเป็นสีส้มๆตรงนี้ต่อไปนะครับจะเป็น phase นะครับ phase ตัวนี้นะครับจะปรับได้สองโหมดนะครับผมคือตัวนี้เลยเราสามารถปรับได้มันจะแบ่งมานะครับถัดมาครับจะเป็น resonance นะครับตัวนี้จะเป็นความสั่นของเสียงนะครับอ่าเราอยากให้มันสั่นน้อยสั่นมากอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น slow range นะครับ slow range ตัวนี้ครับก็จะเป็นการสั่นช้าแล้วก็สั่นเร็วนะครับผมโดยถ้าเราสั่นช้าเนี่ยเราก็ปรับไปที่เลเวลหนึ่งตัวนี้ถ้าเราอยากให้เขาสั่นเร็วนะครับเสียงสั่นเร็วก็ปรับไปสุดตรงนี้ได้เลยนะครับเราสามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับโดยเจ้าปุ่ม slow range ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้จะมีปุ่มสวิตช์ตรงนี้มาให้นะครับเราสามารถกดเพื่อใช้งานตรงนี้เลยนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นเอฟเฟกต์โดยเปิดใช้งานเจ้าตัวเจ็ตตัวนี้นะครับอาจะมีปุ่มสวิตช์มาให้ทั้งหมดสองปุ่มนะครับต่อไปนะครับจะเป็น Input Output นะครับอยู่ข้างหลังเครื่องนี้นะครับต่อกับตู้แอมป์นะครับต่อกับมิกเซอร์ต่อกับ interface นะครับเหมือนที่ผมต่ออยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัว Instrument นะครับต่อเข้ากีตาร์นะครับผมอาจะมาให้สองช่องนะครับเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่าว่าเสียงของเจ้า Effect Jet Phaser ตัวนี้จะมีเสียงอะไรบ้างแล้วก็ฟังก์ชันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเรามา test เจ้าเอฟเฟกตัว Jet Phaser กันเลยนะครับว่า เสียงจะเป็นยังไงแล้วก็ ลูกเล่นมีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากตอนนี้นะครับเสียงกีตาร์เป็นเสียง clean ผมก่อน อ่านี่เป็นเสียง clean ที่ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ทีนี้เราลองเปิดใช้งานดู กดที่ Effect Normal นี้ปึ๊บ เรามาดูตรง Jet Level ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปรับ Level นะครับ ดังเบาได้เนี่ย อันนี้จะเป็น Jet Mode ที่หนึ่งนะครับ ผมจะเป็นเสียงแตก แตกแบบบี้ๆหน่อย อ่า ทีนี้เดี๋ยวลองมาปรับ Resonance ดู ปรับไว้ตรงกลาง Resonance นี้จะเป็นเสียงสั่น นะหางเสียงเขา เราอยากให้มันสั่นเยอะสั่นน้อยแล้วก็มาปรับ อ่า อันนี้จะเป็นแบบ slow slow นะครับ แล้วก็ตัว Resonance นี้จะใช้ร่วมกับตัว Slow Range ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมปรับไปที่โหมด slow อยู่ เสียงมันก็เลยแบบ slow slow หน่อย อ่า ทีนี้ผมลองกดไปที่ fast ดู เห็นไหม ลองปรับดู อ่า ประมาณนี้นะครับ โหมดแรกนะครับ เราไปที่โหมดสองกัน ปึ๊บ อ่ะ โอเค โหมดสองนี้ก็จะเหมือนกับโหมดแรกนะครับ แต่เขามีความสั่นที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่า อ่ะ แล้วก็มาปรับ Resonance ลดลงหน่อย ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ fast นะครับ เราลองมา slow ดู ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ Jet Mode สามกันปะ ปั๊บ ดู เสียงมันจะเป็นแต่แบบอ้วนๆ ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไปไปที่โหมดสี่ดู มันก็จะเหมือนโหมดสามเลยโหมดสี่ แต่แค่ความสั่นมันก็จะเยอะกว่า เห็นไหมครับ ถ้ามันสั่นเยอะแล้วก็มาปรับตรงนี้เอาก็ได้ ปึ๊บ อ่ะ ผมปรับไปที่เก้าโมงแล้วกัน มา อ่า ผมอยากให้มันสั่นเร็วแล้วก็กดไปที่ฟาส ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค ตัว resonance เนี่ยก็จะปรับความสั่นของเสียงนะครับ เราอยากให้มันสั่นเยอะสั่นน้อยแล้วก็มาปรับตรง resonance แล้วก็ตรง slow range ตัวนี้ก็สามารถกดสวิตช์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น fast หรือ slow นะครับ ก็สามารถกดได้นะครับ แล้วก็มาปรับตรงนี้เอาว่าเราอยากให้มัน slow น้อยๆ หรือว่า slow เยอะๆ ให้มันเร็วน้อยๆ หรือว่าให้มันเร็วเยอะก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปตรงนี้ ตรง phase ตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสองโหมดนะครับผม เราเริ่มจากโหมดแรกก่อน ปึ๊บ ไป ผมปรับไอ้สองตัวนี้ไว้ตรงกลางแล้วกันนะ มันจะเหมือนเสียงคอรัสประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองไปโหมดที่สองไป ปั๊บ อ่า มันก็จะมีความสั่นขึ้นมานะครับ เป็นเสียงคอรัสเหมือนกัน อ่า เล่นผิดนะครับ โทษทีประมาณนี้ ลองกดตัวนี้ดู อันนี้ผมอยากให้มันแบบ ค่อยๆสั่น หางเสียงค่อยๆสั่น ประมาณนี้นะครับตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับจะเป็นเสียงคอรัสแล้วก็สร้างบรรยากาศให้กับเพลงซะมากกว่านะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเล่นสดนะครับผมแล้วก็ในสตูดิโอนะครับผมสามารถซื้อไปใช้กันได้นะครับผมนักดนตรีทุกคนนะครับซื้อไปดูนะครับผมใครที่อยากจะมาลองเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ร้าน Millionhead Pro-Audio นะครับตั้งอยู่ที่รามคำแหงยี่สิบสี่แยกสามสิบนะครับผมอ่าหรือข้างๆมหาวิทยาลัยเอแบคหัวหมากนะครับข้างหลังสนามกีฬาเรานั่นเองนะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับ หน้าร้านเรานะครับมีที่จอดรถนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมสามารถเข้ามาได้มีที่จอดรถให้นะครับเข้ามาได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ ไม่สะดวกเข้ามานะครับไม่เป็นไรนะครับทางเรานะครับมีบริการ จัดส่งออนไลน์นะครับผมหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Facebook Page นะครับ ไลน์ แอด ไอ จี นะครับผมแล้วก็ Lazada Shopee นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกสั่งซื้อได้เลยนะครับเราจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทุกอาทิตย์นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าไว้เจอกับผมใหม่รีวิวสินค้าตัวไหนอย่าลืมติดตามชมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ